สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับอัปเดต Pet Simulator X นะครับผมในวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยคือ Lucky Block World แล้วก็ต่อมาคือ Lucky Block Pets Lucky Block Egg แล้วก็ Lucky Block Goal นะฮะแล้วก็ยังมี Lucky Block Upgrade อีกแล้วก็มี Lucky Block Currency แล้วก็มี Trading Plaza Terminal อันนี้ของใหม่นะฮะแล้วก็ New High Gift อันใหม่นะครับผมนี่คืออัปเดตเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูในหน้าเว็บกันนะครับว่ามีอะไรบ้างรายละเอียดเจาะลึกเลยนะฮะไปอัปเดตครั้งนี้นะครับใช้ชื่อว่า Lucky Block World Update นะฮะมีอะไรบ้างเรามาดูเจาะลึกกันนะฮะอย่างแรกเลยคือโลกของ Lucky Block นะครับผมมาที่ Lucky Block World C วิธีเข้านะฮะก็คือใช้ปืนใหญ่ที่เมืองทาวนะครับผมแล้วก็เราจะสามารถทำลายกล่องโชคดีได้นะฮะ ต่อมาคือ Lucky Block Pet นะครับผม สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะฮะ ซึ่งมี Random Color หรอ จากบล็อกแห่งโชคนะฮะ สู่สัตว์เลี้ยงนำโชคนะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะฮะ Chroma เทคโนโลยีเหรอ ซึ่งในการฟักไข่นะฮะ มันจะ random สีขึ้นมานะครับผม ซึ่งจะมีโอกาสแตกต่างกันไป ตั้งแต่ Common Rare Color มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่เป็น Chroma มี 6 สีด้วยกันนะฮะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ 3 ตัวนะฮะ ที่เพิ่มเข้ามา นี่นะหรือรอบนี้มีตามสีด้วยเว้ย สัตว์เลี้ยงนำโชคที่มีหลายสีนะฮะ แล้วก็มาเป็น Lucky Block Egg นะฮะ ในโลกของ Lucky Block นะครับ แล้วก็จะมีตู้เปิดสัตว์เลี้ยงนะครับผม มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แล้วก็ Chroma อันนี้คืออะไรเอ่ย Lucky Block Goal เพิ่มโอกาสต่างๆนานา โอ้ ต่อมาเป็นตู้อัปเกรด Lucky Block นะครับ อัปเกรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้ซะนะ โอ้โห ฟาร์มกันเยอะแน่นอนดูทรง อันนี้คือหน้าตาของกล่องนำโชคนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญที่เป็น coin เฉพาะอ่ะ แล้วก็อันนี้นะฮะ การเทรดของใหม่นะครับผมที่ Trading Plaza นะครับ นั่นก็คือ Trading Plaza Terminal นะครับผม ติดตามสัตว์เลี้ยงที่คุณจะซื้อนะฮะ อารมณ์แบบว่าเราจะสามารถค้นหาสัตว์เลี้ยงได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวต้องไปดูใน Trading Plaza กันนะฮะ ต่อมาเป็น New High Gift นะฮะ อันนี้เราได้มาแล้วนะครับผม ตอนที่ระหว่างตีพินาต้านะฮะ อีเวนท์ที่แล้ว <laughs> ซึ่งมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหม มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่เป็นเพนกวิน แล้วก็เป็นตัวปกติ 3 ตัวนะฮะ Party Squirrel Party Shark แล้วก็ Party Penguin นะฮะ 4 ตัวด้วยกันนี่หน้าตาน่ารัก ต่อมาเป็นเพิ่มโชคคูณ2แล้วก็เพิ่มเหรียญคูณ2นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมจนถึง 27 พฤษภาคมเหรอ อ๋อ เริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้านะฮะ ไม่ใช่สัปดาห์นี้แต่เป็นสัปดาห์หน้านะครับ ดูเหมือนว่าการอัปเดตในแต่ละครั้งนะฮะเขาบอกว่าในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมานะฮะ รู้สึกว่าอัปเดตรายสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะอัดแน่นด้วยเนื้อหาเยอะเกินไปนะครับ ทางทีมงานก็เลยแบบว่าเห็นใจพวกเรานะฮะ โดยการจะอัปเดตทีละ 2 สัปดาห์นะครับผม ไม่ได้อัปเดตเป็นรายสัปดาห์แล้วนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้แบบตามเก็บยูได้นะฮะ หมดแล้วครับ มีเท่านี้ โอเค เราจะเริ่มจากอะไรดี New High Gift ไหม New High Gift เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวดีกว่า อันนี้เดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันนะฮะ อัปเดต New High Gift มีเปอร์เซ็นต์บอกเราแล้วนะฮะ 80% 15% 5% แล้วก็ตัว Huge นะคะ 0.1% นะคะ โอเค มาต่อมาเป็น Lucky World นะฮะ เราต้องไปที่ตรงนี้เนาะ นี่ไงปืนใหญ่ ไป เราไปดูกันหน่อยดีกว่า มีอะไรบ้างป๊าบหู อุ้ยดูดีดูดีมีแบงค์ตรงนี้ด้วยนะฮะว้าวเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงบังเดี๋ยวขอเอาสัตว์เลี้ยงออกก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โอเคมาขอตีหน่อย คนเริ่มแย่งตีแล้ว <laughs> โอ้ยแต่ก็ได้ทีก็ได้แบบกลางๆอยู่มั้ง150,000อัปเกรดไหนดูอัปเกรดสิอัปเกรดนะฮะจะมีเพิ่มโชคเพิ่มจำนวนเพชรมากขึ้นเพิ่มเหรียญโชคดีมากขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยงแข็งแกร่งมากขึ้นเอ้ยนี่ไงอันนี้ผมว่าอันนี้ต้องการมากสุดเพิ่มโอกาสในการเปิด Lucky Block Huge Change นะฮะโอเคนี่คือตัวอัปเกรดนะฮะส่วนตู้ก็มีตรงนี้นะฮะขั้นต่ำ1ฟองคือ160,000 160,000โอ้นี่ไงมันสุ่มสีไปด้วยฮะ6สีโอ้เฮ้ยผมว่าน่าจะมีโอกาสได้ฮิวอยู่นะรอบนี้โอเคไหนเขาลองตีหน่อยมีให้ตีเยอะแยะไปหมด ตีเอาตีผมว่าต้อง ถ้าตีทีเดียวอย่างนี้น่าจะช้าผมว่าต้องลองตีอย่างนี้ดิ ส่งไปทีละตัว น่าจะเร็วกว่า ส่งทีละตัวเร็วกว่านะฮะแล้วเราก็มี magnet อยู่แล้วด้วยน่าจะฟาร์มไวโอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยถ้าสีเหลืองคือได้10 point ถ้าสีฟ้าคือได้25 point ถ้าสีชมพูคือ100อ๋อถ้าเป็นกล่อง rainbow คือ5,000โอ้ Super Lucky Block Goal Reach อ๋อถึงขั้นแล้วฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้แหละ <laughs> เอาเดมิติคอลมา1ตัว Lucky Tiger นี่ไงถ้าทำลายกล่องนี้จนถึงเป้าหมายก็คือเราก็จะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงโอเค <laughs> ผมว่าน่าได้ฟาร์มยาวๆแน่เลยดูทรงอีเวนต์นี้ต้องใช้ความสามัคคีร่วมกันนะฮะ <laughs> เสียงตีคือแบบกระจัดกระจายเอาช่วยกันตีช่วยกันตีเท่าไหร่ละใกล้10,000แล้วฮะได้อะไรมาบ ได้อีกไหมบูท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 ได้ไหม ป้าบเขาให้ ได้ไหมได้ mythical มาหนึ่งตัวฮะ Lucky Tiger เต็มตัวมิดนะฮะอยู่ที่ 3.35 คิวเฮ้ยเยอะกว่าตัว Superior Corgi เหรอเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นว่าอาจจะแรงกว่า Superior Corgi เป็นดาร์เบเตอร์ก็ได้มีลุ้นมีลุ้นโอเคเดี๋ยวเราขอไปอัปเกรดหน่อยอัปเกรดหน่อยโอ้โหใช้ที่ 10M เลยเหรอ <laughs> เอาเพิ่มมอล lucky coin ไปแล้วกันโหน่าจะใช้เวลาอยู่นะเห็นเหมือนจะเร็วแต่อาจจะใช้เวลาอยู่ มาได้ฮะได้ฮะถึงลีดนะฮะมา ปั๊บ ได้มิดบ้างปะ อู้มิดโอ้โห5ตัว <laughs> mythical 5ตัว my god เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกผมไม่เคยเจอ mythical 5ตัวเลยแล้วตัวใช้นี่มาตัวหนึ่งนะฮะเสียดายไม่มีกล่องใหญ่ให้แบบฟาร์ม AFK ได้อะต้องมาฟาร์มเองนะฮะได้ยัง นิดนึง อุ้ย อันใหญ่ เพิ่งได้เจอมารอบนี้ขอ ฮิวขอฮิวขอฮิวไม่ได้อุ้ยแต่ได้4ตัวเลยฮะ โอเคผมว่าผมจะพอกับการตีกล่องแล้วพอก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดตู้นี้กันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรใช้160,000ต่อ1ฟองLucky Block Booster ขอ boost หน่อยละกันนิดนึงโอเคมาเรามาลองกัน นะครับ มาครับรัวๆไม่มี secret เนาะรอบนี้ไม่มี secret นะฮะแต่อัปเดตหน้าก็ไม่แน่อาจจะมีก็ได้อุ้ยผมว่าออกยากอยู่นะ mythical อาจจะออกยากอยู่ mythical มาขอฮิวหน่อยไหม ฮิวให้ชื่นใจหน่อยสิ <laughs> อยากได้ฮิว ขอฮิวให้ชื่นใจหน่อย โอ้โห เหรียญหมดไวมากจบเรื่องใครเอาไว้เท่านี้มาไหนมาดูตลาดหน่อยของใหม่นะฮะ Trading Terminal นะครับผมสามารถค้นหาสัตว์เลี้ยงที่ต้องการได้นะครับว่าขายอยู่ที่เท่าไหร่ Search for sale ไหนดูดิมีคนขายเอาตัวธรรมดา Exclusive ไม่มี <laughs> ไม่มีใครขายผมลองหาสักตัวละกันอาเจลี่ละกันอาเจลี่ของใหม่ เว็บ ถ้ามีคนขายก็คือมันจะสามารถ teleport ไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งได้อันนี้ดี ดีเลยดีเลยอยู่ไหนนี่อ้าวหายไปแล้ว อ๋อคือถ้าใครมีตัวนี้ก็คือมันจะสามารถ warp ไปเลยใช่ไหมตอนนี้ตลาดคือคนมุ่งไปทางนี้ทางเดียวเลยหลังตรงนี้ไม่มีเลยผมว่าน่าจะได้มาได้ฟาร์มกันยาวๆแน่เลยดูทรงแอบยืนอู้แล้วก็ปล่อยเขาตีกล่องไปแล้วเรารอเก็บอย่างเดียว <laughs> นิสัยไม่ดีช่วยกันดิ ถ้าอันนี้มันมีโอกาสคูณ5นะฮะในการได้สัตว์ใหญ่นะฮะได้ไหม ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเราจะได้ฮิวตัวใหม่ในอีเวนต์นี้หรือไม่ติดตามกันให้ได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีจ้าฮิวจงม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 า ฮิวไม่มา <laughs> ไม่มาเลยจ้าโอ้ย